ตรุษจีนต้องกินไก่ แต่ถ้าไก่เท้ามังกรแบบนี้กล้ากินไหม นี่คือไก่ดงเต่า ไก่สายพันธุ์พิเศษของเวียดนามที่มีจุดเด่นคือเท้าขนาดใหญ่และมีเกล็ด จนได้รับฉายาว่าไก่เท้ามังกร ถือเป็นอาหารอันโอชะของชาวเวียดนาม ที่พวกเขาถึงกับบอกว่าเป็นไก่สุดล้ำค่า ชื่อของมันมาจากแหล่งเพาะพันธุ์ที่เลี้ยงในหมู่บ้านดงเต่า จังหวัดฮุงเยน ประเทศเวียดนาม ซึ่งมีเฉพาะที่นี่ที่เดียวเท่านั้น ทำให้เกษตรกรต้องดูแลพวกมันให้ดีเป็นพิเศษ เพราะราคาของพวกมันนั้นแพง มีมูลค่าทางตลาดสูง ต้องระมัดระวังทั้งเรื่องของสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง รวมถึงความปลอดภัย ด้วยความที่ขาของพวกมันนั้นใหญ่ไม่เหมือนไก่ทั่วไป จึงต้องแยกกรงกันเป็นรายตัว เพราะกลัวว่าถ้าพวกมันตีกันเมื่อไหร่ ขาอาจจะหักหรือบาดเจ็บ จนทำให้มูลค่าของพวกมันนั้นลดลงได้ ความยากในการเลี้ยงนอกจากต้องเลี้ยงแยกกันแล้ว ตีนหรือเท้าไก่ที่ใหญ่เกินไปทำให้เจ้าไก่ดงเต่านั้น ไม่สามารถผสมพันธุ์หรือสืบพันธุ์กันเองได้ ต้องลำบากให้เจ้าของฟาร์ม สกัดสเปิร์มจากตัวผู้ แล้วฉีดเข้าไปในตัวเมียที่มีอายุพอสมควร เพื่อให้มันผลิตไก่ที่มีคุณภาพดีที่สุด สวยงามที่สุด ได้ราคาที่สุดถึงขั้นต้องคัดยีนเพื่อให้ได้ลูกไก่ที่สมบูรณ์แบบเลย ซึ่งจุดล้ำค่าที่สุดของพวกมันก็คือขนาดขาที่ใหญ่ประดุจมังกรนี่แหละค่ะ ซึ่งเกษตรกรต้องใช้เวลาเลี้ยงนาน ยิ่งแก่ขายิ่งใหญ่ ราคาก็จะขายได้พอๆกับมูลค่าของตัวไก่เลย เพราะคนนิยมบริโภคกัน ไก่ดงเต่าถือเป็นอาหารอันโอชะที่มีความอร่อย โดยเชฟบอกว่าไม่ว่าจะนำส่วนไหนของไก่เอามาปรุง และเมื่อทานเข้าไป รสชาติก็จะอร่อย เคี้ยวเพลิน เนื้อฉ่ำ หวาน และมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวค่ะ แต่ไก่ต้องมีอายุอย่างน้อย 10 เดือนถึง 1 ปีขึ้นไปนะ เนื้อถึงจะอร่อย หอม เคี้ยวเพลิน และหวานพอดีคำ เมนูไก่ดงเต่า ถือเป็นเมนูอันโอชะ ที่เชฟต้องปรุงอย่างพิถีพิถัน ขาไก่ชิ้นอวบๆจะถูกนำมาต้ม สับ และเสิร์ฟในจานอย่างสวยงาม น่าชวนลิ้มลองไม่ใช่น้อยโดยทุกๆปีที่เป็นวันตรุษจีน เกษตรกรจะตั้งตารอที่จะขายไก่ดงเต่าเป็นอย่างมาก หลังพวกเขาทำงานหนักตลอดทั้งปี ในการประคบประหงม เลี้ยงไก่เพื่อให้มีคุณภาพที่ดีที่สุด มาส่งมอบกับลูกค้า กลายเป็นของขวัญชิ้นพิเศษ ส่งมอบให้กันและกัน และนั่นก็หมายถึงรายได้จำนวนมากที่จะหลั่งไหลเข้าสู่มือเกษตรกรอีกด้วย แม่อยากลองชิมไก่เท้ามังกรดูสักชิ้นแล้วใช่ไหมล่ะ